ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวออนไลน์ทุกท่านนะครับก็ก่อนอื่นนะฮะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมกลางครับก็ใช้ชื่อในนามจากรายการดีเจกลางนะฮะก็ปัจจุบันก็อยู่คลื่น 102.75 Smile FM นะฮะสามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้ทุกๆวันนะครับตั้งแต่ 17 นาฬิกาไปจนถึง 2 ทุ่มนะครับกับงานเพลงทางสากลเพราะๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ หลายๆคนก็คงจะได้ติดตามรับฟังกันแล้วสำหรับในช่วงเย็นนะฮะบางคนก็คุ้นกับน้ำเสียงนะฮะแต่ว่าไม่เคยได้ยินหน้าไม่เคยได้เจอหน้านะครับแล้วก็บางคนนะก็อาจจะได้เจอหน้าแต่ว่าไม่เคยได้ยินเสียงนะฮะในการจัดรายการนะครับหรือบางคนนะครับก็ รู้จักกันในนามแค่ Facebook นะฮะแต่ว่าไม่เคยที่จะได้ยินน้ำเสียงผมจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงสปอตโฆษณาต่างๆนะฮะสปอตรถแห่ต่างๆนะครับบางคนก็จำไม่ได้เลยนะว่าน้ำเสียงแบบนี้กับหน้าตาแบบนี้จะเข้ากันหรือเปล่านะฮะบางทีเขาบอกว่าเสียงโคตรดีเลยนะแต่ว่าหน้าตาไม่รู้เหมือนกันนะว่าแย่หรือเปล่า นะครับก็ทักทายเพื่อนๆกันนะสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับคงจะได้ยินน้ำเสียงนะฮะแบบนี้นะครับทุกๆวันนะครับตั้งแต่ 17 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มนะฮะเป็นประจำทุกๆวันกับ FM 102.75 Smile FM hua hin นะครับหรือคุณฟังสามารถเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะติดตามเรากันหลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบนคลื่นหน้าปัดวิทยุ FM 102.75 นะครับหรือจะเป็นทางด้านของ เว็บไซต์ของเรานะครับกับ www.smilefm10275.com นะครับหรือจะเป็นทางด้านของ Facebook ก็เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแฟนเพจนะฮะกับ 102.75 Smile FM hua hin นะครับหรือจะเป็นทางด้านของ Facebook ของเรานะครับกับ Smile FM นะฮะหัวหินนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยทักทายกับเรากันได้อย่าลืมติดตามนะฮะทางด้านหน้าเพจไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารต่างๆเราก็จะมีอัปเดตกันตรงนี้ตลอดนะฮะสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยก็ปกติแล้วส่วนมากจะชอบในเรื่องของ นอกจากจัดรายการวิทยุแล้วนะครับก็ยังมีงานอดิเรกไม่ว่าจะเป็น เล่นกีตาร์เล่นดนตรีนะฮะร้องเพลงนะแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็น เมื่อสมัย หลายปีที่แล้วนะครับเมื่อก่อนก็ เล่นดนตรีนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้แล้วนะฮะแต่ถ้าให้เล่นก็คงจะได้แค่ท่อนบางท่อนนะฮะ นะครับหรือนะฮะ กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมการถ่ายภาพนะฮะถ่ายรูปนะฮะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากเลยสำหรับการถ่ายภาพอย่าลืมนะติดตามทางด้านหน้าเพจผมกันได้นะครับกับ DJ กลางนะฮะ Photographer นะครับก็สามารถที่จะติดตามกันตรงนั้นกันได้อีกหนึ่งช่องทางกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นเพลงที่ผม ฝึกเล่นตั้งแต่ตอนสมัยเรียนนานแล้วนะครับ วันนี้จริงๆแล้วจะตั้งใจจะ นำบทเพลงมาขับร้องนะให้เพื่อนๆได้ฟังกันแต่ว่าเอาเป็นว่าไว้วันหน้าละกันนะเพราะว่าวันนี้ จำเนื้อร้องไม่ได้จริงๆนะฮะหยิบกีตาร์มาเหมือนเป็นการปัดฝุ่นแค่นั้นนะฮะ ก็อย่าลืมนะติดตามรับฟังกันได้นะครับสำหรับ ช่วงของ Smile Variety ยามเย็นนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็จบแค่นี้สวัสดีครับ